สสคแจ้ง ยื่นรับเงิน ห้าพัน บาท ไม่จำกัดจำนวนคน ธนาคารออมสินชี้ ไม่ต้องมารับเงินที่ธนาคาร หลังจากประชาชนแห่เปิดบัญชี สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้า เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเยียวยา ผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า โดยการช่วยเหลือเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือน มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับสำหรับมาตรการเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ที่มีข่าวออกมาว่าจะจำกัดเพียง สาม ล้านคนนั้น ล่าสุด สสค แจ้งแล้วครับ ไม่มีการจำกัดจำนวนคน เป็นเพียงการคาดการณ์จำนวนผู้เข้าข่ายที่จะได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนี้เท่านั้นครับโดยนายรวรนแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค กล่าวว่า ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ หากไม่ได้รับการเยียวยาจากระบบประกันสังคม สามารถมาเข้าระบบเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ครับ ซึ่งคุณสมบัติหลักของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นี้ต้องมีครบทั้ง สาม ข้อได้แก่ หนึ่ง ต้องเป็นแรงงานลูกจ้าง หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ สอง ไม่ได้รับการเยียวยาใดๆจากระบบประกันสังคม และ สาม ต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ โดยระบบจะเปิดให้ลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยเปิดให้ลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ โดยไม่ต้องยื่นเอกสารประกอบใดๆ แต่ต้องเขียนรายละเอียดถึงอาชีพและผลกระทบที่เกิดขึ้นให้ชัดเจนลงทะเบียนในระบบออนไลน์ครับพร้อมเน้นย้ำและทำความเข้าใจข่าวลือเรื่องจำกัดจำนวนแค่ สาม ล้านคนนั้นไม่เป็นความจริง แต่เป็นเพียงการยกตัวอย่างการคาดการณ์จำนวนผู้เข้าข่ายที่จะได้รับสิทธิ์ ห้าพัน บาทเท่านั้นครับ โดยจะมีเจ้าที่คอยกลั่นกรองเพื่อคัดเลือกผู้ที่เข้าคุณสมบัติและจะเยียวยาเงินให้ครบตามจำนวนผู้ที่ผ่านการคัดกรองแล้ว ซึ่งอาจจะต้องของงบประมาณจากภาครัฐเพิ่มเติมครับด้านธนาคารออมสินก็ออกมาชี้แจงว่าแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารครับ แต่ให้รอลงทะเบียนออนไลน์ หลังจากมีคนแห่กันไปเปิดบัญชีที่ธนาคารเป็นจำนวนมากเลย ซึ่งการลงทะเบียนออนไลน์นี้จะเริ่มวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เริ่มลงทะเบียน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ไม่ต้องรอเที่ยงคืนครับ ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โดยเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว และมีการตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว จะได้รับเงินผ่านทาง สอง ช่องทางคือ ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน หรือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ ที่แจ้งไว้เพื่อลดความแออัด หรือการรวมตัวกันเป็นกลุ่ม ซึ่งอาจเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการติดเชื้อไวรัสได้ครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าที่นำมาฝากกัน การชี้แจงจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่ออกมาชี้แจงว่าตามที่มีการคาดการณ์ว่าจะจำกัดเพียง สาม ล้านคนนั้นไม่เป็นความจริงครับ เป็นเพียงการคาดการณ์จำนวนคนที่เข้าข่ายที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเท่านั้นครับ ซึ่งหากมีผู้ลงทะเบียนและมีคุณสมบัติครบเงื่อนไข สาม ข้อ แม้จะเกิน สาม ล้านคนก็มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือทุกๆคนครับโดยจะได้ดำเนินการของงบประมาณจากภาครัฐเพิ่มเติมต่อไปครับ ซึ่งหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ